Record แล้วนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วอยู่กับผม paoWOW และนี่คือรายการว่าด้วยจุดๆๆนะ โดยรายการว่าด้วยในวันนี้ก็อยู่กับ ว่าด้วย เกมในดวงใจดีกว่า เกมในดวงใจเนี่ยคือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีเกมในดวงใจของแต่ละคนนะครับ อาจจะเป็นเกมที่แบบ เกมเก่าๆเกมที่แบบเล่นตอนเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอก
ใช่ เกมในความทรงจำ
แต่เรา แต่มาในวันนี้คือเรานั้นก็จะมาบอกว่าเกมในดวงใจของพวกเรามีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับผมเปาแล้วก็อีกคนนึงก็เตอร์ แล้วก็เอกนะ ก็อยู่กัน3คนเช่นเคย เพิ่มเติมคือคนอื่นไม่อยู่ด้วยนะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยว่างกัน อีกอย่างหนึ่งรายการว่าด้วยนี่ก็เป็นเหมือนรายการ podcast เบาๆเจาะลึกเบาๆเนาะ ก็รายการ ว่าด้วยครั้งนี้ก็เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าด้วยเกมในดวงใจ ซึ่งเกมในดวงใจของผมในตอนนี้ก็จะเริ่มด้วยที่ใครดีดีกว่า เริ่มกูไหม
ก็เปิดมาแล้วก็เริ่มเลย
โอเค ซึ่งเกมในดวงใจของผมนั้นก็ มีอยู่3เกมนะทั้งหมดในหัวตอนนี้ก็ เอาอันดับ1ก่อนเลย อันดับ1ก็คือ The Witcher 3 ถามว่าทำไมคือ The Witcher 3 The Witcher 3 มันดียังไงอ้าว คือ The Witcher 3 ทุกคนน่าจะเคยรู้ชื่อเสียงเรียงนามของมันมาแล้วว่ามันได้เป็นเกม of the Year ในปี 2015 ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนั่นแหละ ใช่ เรียกได้ว่าเกมนี้นั้น บั๊กก็เยอะเช่นกันครับ ตอนที่เกมมันออกมาใหม่ๆก็ตามสไตล์ของ CD Projekt Red เนาะเกมออกใหม่ <laughs> บั๊กเยอะ <laughs> เหมือน Cyberpunk เนาะ แต่ Cyberpunk นั่นแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ดี แต่ The Witcher เนี่ยคือมันให้อารมณ์แบบ การเลือกการตอบคำถามการตอบโจทย์ที่เรียกว่ามันเยอะมากและเนื้อเรื่องของมันที่แบบ น่าติดตามนะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเบื่อไม่ค่อยอะไร เพราะว่ามันมีจังหวะการเล่าเรื่องที่โอเคมากกับกิจกรรมในเกมที่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการ์ดหรือว่าการเล่นเกวนอะไรอย่างนี้ทุกคนคงงงว่าเกวนคืออะไรคิดสภาพแบบ มันคือเกมการ์ดของโลกของเขาอะครับ นั่นแหละนะใครพลังโจมตีรวมเยอะกว่าคนนั้นก็จะชนะไปในราวนั้นทั้งหมดมี2พลังชีวิตนะครับนั่นแหละ ซึ่งก็จะมีการเล่นเกมการ์ดเกวนหรือว่าจะมีทั้ง ทางด้านเนื้อเรื่องเสริมหรือว่าภารกิจเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าติดตามตรงที่ว่ามันไม่ใช่แบบว่า NPC ง่อยๆเข้ามาคุยแบบว่าเอ้ยทำแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมาไม่ใช่แต่เป็นการที่แบบ มีเนื้อเรื่องของมันเองแล้วบอกเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องเสริมเกมนะภารกิจเสริมเกมนะมัน โหมันเด่นมากมันเด่นแบบเด่นจริงๆอะครับเพราะว่า มันมีเนื้อเรื่องหลักของมันแล้วตัวละครก็แบบพวกชาวบ้านอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยดูหวือหวาสักเท่าไหร่นะแต่ทุกอย่างมันมีเหตุและผลมันและในเกมนี้ก็ไม่มีคำว่าดีหรือชั่วนะคือมีแต่ทางสายเทาเพราะว่ามันเป็นเหมือนโลกความเป็นจริงอะครับว่าทุกคนนั้นก็ต้องมีเงินต้องหาเงินต้องใช้เงินอะไรเงี้ยต้องทำบางอย่างที่แบบไม่ค่อยสุจริตสักเท่าไหร่ในการดำรงชีวิตอยู่อะเนาะก็เหมือนปัจจุบันเนาะใช่ไหมเอก
โลกเทาๆ
โลกเทาๆเป็นคนดีมากไปก็อยู่ไม่ได้เนาะใช่ไหม ซึ่ง อีกเกมหนึ่งของผมก็ The Witcher เสร็จปุ๊บก็คือ Persona 5 แต่ไม่ใช่ภาค Persona Royal นะแต่เป็น Persona 5 ที่มีอยู่ใน PS3 ซึ่งทำไมผมถึงชอบมันมันเป็นเกม JRPG ที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของผมแล้วแหละ ทำไมผมคิดว่าอย่างนั้นล่ะ คือเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ด้วยความที่ว่างานภาพมันงานอาร์ตมันเกมนี้ต้องบอกว่าเพลงกับงานอาร์ตคือสิ่งที่ชูโรงตัวเกมดีที่สุดเลยครับ เพราะว่า เกมนั้นจะเล่าเรื่องของโจ๊กเกอร์เด็กหนุ่มที่โดนใส่ร้ายว่าทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่นะครับทั้งที่เขาก็ช่วยผู้ใหญ่ โดนทำร้ายร่างกายอีกทีหนึ่งนะก็ต้องโดนย้ายโรงเรียนมาแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองนั้นมีพลังพิเศษ ไม่เชิงพลังวิเศษเรียกว่าเป็นพลังในการขโมยหัวใจคนอื่นมาในธีมภาคนี้เป็นธีมจอมโจรคิดนะครับเป็นแบบ ก่อนที่จะขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องมีหมายศาลก่อนใช่ไหมไม่ใช่หมายศาลดิ <laughs> หมายบอกว่าเราจะมาขโมยของนะอะไรอย่างนี้แต่เป็นการขโมยหัวใจซึ่งก็ต้องเข้าไปในโลกอีกโลกใบหนึ่งเพื่อขโมยหัวใจมานะแล้วมันจะทำตาม สิ่งที่ฝั่งหนึ่งคิดไว้นั่นแหละ ก็มาในภาคนี้ Persona 5 เรียกได้ว่า ดังเรียกว่า Game of the Year ของค่ายบางค่ายก็ว่าได้เพราะว่าเกมมันดีมาก แต่น่าเสียดายนะที่เกมนี้มันมีแค่ในแค่ PlayStation อย่างเดียวไม่มีใน แพลตฟอร์มอื่น Nintendo Switch นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ มันมีแค่ใน PlayStation อ่ะใจจริงอยากให้ลงคอมมากนะภาค Royal อ่ะเพราะผมอยากเล่นภาค Royal ด้วยแต่ Persona 5 ก็ได้ก็โอเคดีแต่การจังหวะเล่าเรื่องและ gameplay ของมันเรียกได้ว่า100กว่าชั่วโมงผมเล่นไป150ชั่วโมงเลย มันก็เลยแบบว่าผูกพันนะเนาะใช่ไหม เราสปินเวลากับมันมาเยอะ ก็นี่ก็คือ Persona 5 เรียกว่าเกมในดวงใจ อีกเกมหนึ่งเพราะว่าตัวเอกมันเป็นโจ๊กเกอร์เอก codename คือแต่ละอย่างองค์ประกอบเกมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตัวละครหรือว่างาน art คือมันเท่มากครับงาน art ที่แบบ เป็นจอมโจรอ่ะเข้าใจใช่ไหมเอกแล้วแบบ ภาพงาน art มันเป็นแดงดำอ่ะเหี้ยแบบเหมือนอย่างกับ อย่างกับการ์ดไพ่โพดำโพแดงอ่ะอะไรอย่างเงี้ย แม่งอย่างเท่เลย ก็นี่แหละเนาะ ส่วนอีกเกมนึงก็เกมในดวงใจของผมอีกเกมนึง top 3อันนี้อันที่3เลยเรียงตามลำดับ1 2 3เลยนะก็คือ It Takes Two ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเร็วๆนี้นะเรียกได้ว่าเกมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมเทพ เกมหนึ่งเลยเรียกได้ว่าได้รางวัล Game of the Year ปี 2021 นะทำไมนะหรอก็เพราะว่าเกมมัน จังหวะการเล่าเรื่องของมันคือการนำเสนอของมันที่มันแปลกและสดใหม่ที่สุดครับคือมัน เป็นเกมน้อยเกมมากที่จะทำเป็นเกม co-op แล้วได้รางวัล Game of the Year นะเรียกได้ว่านานๆทีจะมีอะไรอย่างนี้นะแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำใช่ไหมเอก
ใช่
เพราะปกติเกมที่ได้รางวัล Game of the Year ส่วนใหญ่จะเป็นเกม Single Player เนาะใช่ไหม แต่นี่เป็นเกม Co-op ที่ได้รางวัล of the Year ถ้าถามว่าทำไมมันถึงได้เพราะว่าการนำเสนอของเกมครับทุก12ชั่วโมงคือคำว่าน่าเบื่อแทบไม่มีเลยนะครับเพราะว่า gameplay มันปรับเปลี่ยนตลอดและจังหวะการเล่าเรื่องของมันคือมันเทพมากผมก็ชอบในการจังหวะการเล่าเรื่องของเกมมันดีเพราะว่ามันก็สนุกแหละ แล้วเล่นกับเพื่อนอีกนะก็เป็นเหมือนเกมครอบครัวครับ แต่ถ้าเล่นกับครอบครัวมีหัวร้อนอ่ะเพราะว่าเกมมันต้องใช้ game sense ในระดับหนึ่งเลยแต่ผมมองว่ามันเป็นเกมสำหรับครอบครัวไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ให้ข้อคิดสำหรับเรื่องครอบครัวสำหรับเรื่องความทางด้านทำความสัมพันธ์ซะมากกว่า นี่ก็เป็นเกมในดวงใจของกู3เกม นะต่อไปเลยอีกของมึง เกมอะไร
ตอนแรกเนี่ยที่ให้หัวข้อมาตอนแรกนะกะว่าจะนึกว่าจะเป็นแบบเออของนึกว่าของกูจะเป็นแบบ PC ทั้งหมดแต่ไม่ใช่เว้ย นึกไปนึกมามีเกมในเพย์สองที่ก็เล่นแล้วก็ติดใจเยอะอยู่เหมือนกัน
เกมอะไรวะ
เกม เกมแรกเลย Need for Speed Underground เลยภาคสองด้วย
อ๋อ
เออมันเป็นเกมที่ลงใน Play 2ช่วงกลางมีโอกาสได้เล่นเครื่องของน้าแต่มันเกมแข่งรถเกมแรกๆแล้วเล่นแล้วติดใจเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย ตอนนั้นเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกเพราะว่าอ่านไม่ออก
ภาค 2ป่ะ
รู้แต่ว่าเออใช่ภาคสองภาคสอง ในเรื่องอ่านไม่ออกแต่พอแต่โตมาเนี่ยเออก็มาดูเนื้อเรื่องตามมัน
อืม
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เราไม่เพราะกูที่เล่นเนี่ยไม่ได้เสพเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
<laughs>
รถแม่งสวยแต่งรถดี เป็นเกมแข่งรถแบบเออเด็กผู้ชายก็ต้องมีอะไรเกี่ยวกับรถความเร็วอะไรพวกนี้สักหน่อย
อ๋อ เร็วเร็ว
อัดเร็ว
เร็วคือต้องพูดก่อนอย่างนี้นะว่า Need for Speed ไอ้ภาค Underground เนี่ยหลายคนเพื่อนผมหลายคนมากนะที่ไม่ว่าจะเป็นไอ้นิกก็นี่ก็เล่น Need for Speed ภาค2คือหลายคนให้ Need for Speed Underground ภาค2นี่เป็นภาคขึ้นหิ้งใช่ไหม
ใช่ Legendary
เป็นภาค Legendary ที่สุดใน Need for Speed แล้วตั้งแต่มีมา ส่วนตัวผมไม่เคยแตะ Need for Speed Underground 2นะแต่เคยแตะ Need for Speed ภาค Heat ก็คือเหมือนจะเป็นภาคล่าสุดป่ะ ที่แบบ ก็ไม่ได้ดูหวาอะไรขนาดนั้นนะผมมองว่า Forza ยังดูดีกว่า
พอมาหลังๆนี่ Forza มาดูนำกว่า
Forza ดูนำกว่าเพราะว่า Forza เขาทำทางด้านรถแล้วก็ดูสมจริงกว่าเนาะใช่ไหมเขารายละเอียดเยอะกว่าด้วยแหละใช่ไหม
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่ยังไม่เคยแตะ Forza เลย
Forza กูแตะมาแล้วก็
เออ
รายละเอียดรถมันเยอะกว่าแล้ว map มันใหญ่กว่าด้วยแล้วมันดูดีมีอะไรกว่าเยอะเนื้อเรื่องมัน
อาจจะ
ดูยิ่งใหญ่กว่าด้วยใช่
เออเออก็เป็นไปตามยุคสมัยแล้ว
ฉากดูใหญ่กว่าก็เนาะก็ EA <laughs> ยิ่งนับวันนับวันเข้า
<chuckles>
มา
เศร้าใจ
เศร้าใจเนาะก็เศร้าใจมีอะไรอีกไหมเอก
เออ ต่อไปเกมแรกเกมที่สองก็เป็นเกมใน Play 2เหมือนกันส่วนใหญ่เกมที่จะเป็นยุค
เดี๋ยวนะ
Play 2เพราะว่า ติดมากเล่นจนแบบ บ้านช่องไม่กลับ
อ๋อ
<chuckles> ต้องให้แม่ไปตาม
มานี่ลูกอะไรเกมอะไรเกมอะไร
เกม เออเออเกมต่อไปก็ Metal Slug
Metal Slug โอ้โห เรียกได้ว่าเกมนี้ก็พูดก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวกูเสริม
เออเออเกมนี้แบบไม่รู้เรื่องเหมือนกันช่วงนั้นคือช่วงที่แบบไม่เสพเรื่องเลยเล่นแต่เกมเพลย์อย่างเดียวอันไหนแม่งเล่นง่ายและสนุกแบบแม่งเอาต่อติดเลยเป็นเกม2D ช่วงแรกที่เป็นเกมแรก 2D เกมแรกที่เล่นบน Play 2มันเป็น ไม่ใช่แผ่นแท้ไม่ใช่ของแท้เลยนะของเถื่อนเลยนะพอเล่นไปด่านพวก ด่านไอ้ในพลรถถังใหญ่ๆอ่ะแม่งจะค้างค้างไปสักพักแล้วแม่งไปเริ่มใหม่ <chuckles> ภาคแรกของภาคแรกอ่ะเออ
อ๋อของภาคหนึ่งใช่ไหม Metal Slug หนึ่ง
ใช่ภาคแรกภาคแรกเลย แล้วก็นั่นแหละมีเป็นเกมที่เน้นแบบเน้นเอามันอะฆ่าเวลาอย่างเดียวเลยเกมเนี้ย
อ๋อส่วนกู Metal Slug กูไม่เคยเล่นใน PlayStation เพราะพวก PlayStation อะไรอย่างเงี้ยพวกกูไม่มีบ้านกูไม่มี PlayStation มีแต่
เออเออ
PC ส่วนใหญ่ถ้าเล่น Metal Slug ก็ต้องตู้เกม
อ่าเออเออตู้เกม
ตู้เกม กูเคยเล่นไปถึงด่านทะเลอ่ะด่านที่มันเจอกับปูยักษ์อ่ะ
อ่าเออ
นั่นแหละกูเล่นถึงด่านนั้นได้คือว่ากูเก่งปะล่ะก็เก่งพอตัวนะ
เออ
สุดท้ายก็แพ้แพ้อยู่ดีเพราะว่านั่นแหละเด็กเนาะสมัยเด็กอีกอย่างหนึ่งมัน one hit kill ใช่ปะล่ะ
ใช่
one hit kill แล้วมันมีแค่3ชีวิตเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่แล้วถ้าเล่นในเพย์ทูมันจะมีสูตรโกงไง <chuckles> สามชีวิตแบบไม่ใช่สามชีวิตเพราะกู infinity
ไง <laughs> แย่นะแย่นะ
ก็เล่นไม่มัน
ก็เป็น
อืมต่อ
อีกเกมหนึ่งที่ เรียกได้ว่ามันก็ตำนานไหม Metal Slug ตำนานแหละแต่มาในทุกวันนี้มันก็ได้หายตายจากไปเนาะกลายเป็นเกมโทรศัพท์
ตำนานอยู่ เออ
โอ้โห
หายไป <chuckles> อย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
พูดแล้วกู ก็เศร้าใจกลายเป็นเกมโทรศัพท์โอ้โหแม่งเอ้ย อ่ะต่อมีอะไรอีกไหมเอก
เออ อันดับอันดับต่อไปอ่ะเอออันนี้ขึ้นหิ้งอันดับหนึ่งนะแต่เป็นเกมที่เล่นเมื่อนานมาแล้วคือ Dota 2
อ๋อถ้า
เมื่อก่อนเออไอเกมนี้คือเกมร้านเกมร้านแรกเกมแรกที่เข้าร้านเกมแล้วโดน รุ่นใหญ่นั้นท้าไปนั่งเกาะเบาะเขาเอ้ยแล้วก็ไปว่าเขา กูก็เลยโดนกูเลยเฮ้ยแข่งกับพี่เปล่า แล้วคนไม่พอด้วยทีมกูแม่งมีสามคนพี่แม่งมีห้าคน
ไอ้เหี้ยโดนลุมยำ
และคนที่กูเล่นด้วยกูก็ไม่รู้จักสักคนว่าแม่งเล่นยังไงเป็น MOBA เกมแรกๆเลยมั้งน่าจะเรียกน่าจะเออน่าจะเป็นเกมแรกที่กูแตะ ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
<laughs> อ
เคยเล่นืกูแต่เออพวกบังคับต้องเรียนรู้ใหม่แล้วแม่งอังกฤษหมดเลยตอนนั้นน่ะภาษาอังกฤษหมดเลยถาม
ม ต้อง
ต้องถามคนในทีม
เออต้องพูดก่อนนะว่าสมัยเมื่อก่อนสมัยที่อินเทอร์เน็ตอินเทอร์ <laughs> อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เมื่อก่อนที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่มันแรงอ่ะส่วนใหญ่เกมที่เขาเล่นกันก็จะเป็นเกมจากค่ายวาวเนาะเออจะมีเคาน์เตอร์
ใช่
แล้วก็ Dota 2 นี่แหละ
ออน
ก็มีฮอน
เออ
L ก็มีมั่งปะปายเออก็ยังมีพวก X Shot มีอะไรอย่างนี้คือ
เออ
สมัยที่แบบ Audition Zone 4 โยกัง <laughs> Ragnarok
เออแลกแล้วเกม
อะไรอย่างนี้ เออสมัยที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ยังแบบบูมบูมอยู่
รุ่งเรือง
รุ่งเรืองใช่แต่ส่วนตัวผมบ้านผมขอพูดอวดเลยแล้วกันนะไอ้เหี้ย <laughs> บ้านกูฐานะดีกูไม่เคยต้องไป อินเทอร์เน็ตคาเฟ่กูไม่เคยต้องเข้าเลย คือมีคอมอยู่บ้านแล้วอะเข้าใจใช่ปะ มีโน้ตบุ๊กมีคอมอยู่บ้านแล้วคือแบบเออไม่ต้องไปเราก็แบบอยู่บ้านเล่นเกมได้อะไรอย่างนี้เออ
เออ
ไม่ผมจะไม่มี moment แบบเข้าร้านเกมไปเป็นเด็กเกาะเบาะไม่เคยมีไม่เคยมีเตอร์มึงมีบ้างปะ เคยไปปะ
มี เคยอยู่ครั้งหนึ่งมั้งแบบเข้าไปแบบเหมือน observe ว่ามันเล่นอะไรกันวะแล้วกูก็เอากลับมาเล่นบ้าน
เดสก์ท็อป
เอาไปส่องไปส่อง
เดสก์ท็อป
ไม่แบบตอนนั้นเป็นไอ้นี่เป็นแล้วแบบหาลงแบบหาไอ้นี่เป็นแล้ว
อ๋อ
แค่แบบแค่ไปดูว่าอะไรฮิตวะแล้วก็เอามาเล่น
อ๋อแล้วตอนนั้นเกมอะไรฮิตเกมอะไรฮิต
ค่ะ ไม่รู้โอ้โฮในร้านเกมก็อะไรอะ ก็ Counter ไง Counter 1.6
อ๋อ
เออเคาน์เตอร์
แล้วสมัยเราจะไม่ใช่พวก
ใช่
Ragnarok ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะจะเป็นแบบ จะไม่ใช่พวกโยกังไม่ใช่พวกโซนโฟแล้วคือ
อืมไม่ค่อยนะไม่ค่อยคน ไม่ค่อย
และ
พวกเราจะกลายมาเป็น
ไม่ค่อยเห็น
เพราะว่า
SF
เออจะเป็น
จะเป็นพวก SF X Shot อะไรอย่างนี้เป็น
เอส
Tail Runner เออ Hon Dota CSGO อะไรอย่างนี้จะไม่ใช่เกมแบบ 2D มุมมองข้างบนอะไรอย่างนี้แล้วเกมฟาร์มอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยใช่แล้วจะไม่ค่อยใช่อย่างนั้น
พวกเกมพวก RPG จะเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆในร้านที่อยู่มานานเล่นกัน แล้วก็เปิดทิ้งก็เป็นวัน
เออใช่ ด้วยทิ้งไว้เป็นวันเลยจะรู้จักกับเจ้าของร้านเกมอะไรอย่างนี้เออ
เออ เออจะเป็นรุ่นใหญ่จะเป็นรุ่นใหญ่ในร้าน
อืม เอกหมดยังของมึง
ขอแถมอีกเกมแล้วกันเกมนี้ก็ใหม่ใหม่ใหม่น่าจะใหม่สุดเท่าที่แตะเอ้ยพูดถึงเสิร์ฟโลตัสสองนะไอ้ที่พูดถึงเป็นเกมดวงใจนี่คือเมื่อประมาณ5-6
ได้
ปีที่แล้วนะปัจจุบันนี้อาจจะไม่นับนะ เพราะเข้าเกมล่าสุดคือเมื่อปีที่แล้วเพราะแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยเข้าไปเช็ค status เฉย
เออ รอคอมอยู่รอคอมอยู่รอโน้ตบุ๊ก
ๆเพราะคอมเพราะคอมเล่นไม่ได้เออ
รอโน้ตบุ๊กอยู่รอโน้ตบุ๊ก
ร้าน ใช่ไอ้กะจะเข้าร้านเกมก็เกรงใจเพราะเคยมีวีรกรรมที่นี่อยู่ อย่าง
<laughs>
เออแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็แถมให้เกมหนึ่งเป็นแบบอันดับเสริม เกม sandbox ตลอดกาลของปัจจุบันนี้ครับ Minecraft เอาไปเลย
เลยครับนั่นแหละเออ ซึ่งเราก็เคยทำคลิป Minecraft ไปแล้วใช่ไหมเออ
ใช่
ก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะก็เกมนี้ไม่ต้องพูดสรรพคุณให้มากความให้พูดเกริ่นนิดหน่อยแล้วกันว่าทำไม
เกมเกม sandbox เกมแรกๆที่ได้จับอะนะก็เออมันก็เป็นแบบเฮ้ยแม่งมีบล็อกเหลี่ยมๆว่ะบล็อกแม่งลอยได้กูสร้างบ้านบนฟ้าได้ยัดเข้
ทักษิณ ทักษิณเกมทักษิณ
เออ
ทักษิณ Simulator
<laughs> โยงโยงไปได้ยังไง
ก็มันเหลี่ยมเหมือนกัน
อ๋อแม่งเอ้ย
แม่เหลี่ยมเหลี่ยม เกมเหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
โอเค
เออครับประมาณนี้ของกู
เออแล้ว
ของเตอร์เป็นไงบ้าง
ของเตอร์มีอะไรบ้าง
ของกู อันแรกเลยก็ น่าจะเดาได้มั้ง
อะไร
มันคือ TF2 เว้ย
CSGO TF2
ทีม
อ่า
โอ TF2
เอ้ยอ๋อ TF2 TF2 กูเดาได้ตอนนั้นกูเคยพูดกับไอเอกอยู่ว่าเกมแรกที่เตอร์พูดน่าจะ
ใช่
TF2 ทำไมวะ
กูเป็นคนชอบเล่นเกมยิงอะแบบ แล้วตอนนั้นคือแบบพอเวลาเล่น SF กับ PB คือใน SF มันต้องมีซื้อปืนใช่ไหมซื้อปืนไม่พอมึงต้องมาบวกอีกบวก8อย่างเงี้ย
เออ
damage จะเพิ่มเว้ย ปืนแม่งทองมาเลยบวก8แบบออร่าทองแล้วกูแบบการที่เก็บตังค์ให้ได้90 บาทในแบบ ตอนประถมมันยากเว้ยยากโคตรยากอะ เก็บตังค์100เพื่อซื้อบัตรทรูอะ มาเติมซื้อปืนเงี้ยมันไม่มีเว้ยของกูอะคือกูก็จะใช้แบบปืนแบบ ปืนโง่ๆแบบไม่บวกไม่ออฟอะไรเลยอะ ยิงใครก็ไม่ค่อยตายหรอกชุดก็ไม่มีกูเลยคิดว่าแบบไอ้เหี้ยมันแบบ มันยากอะเวลาตอนเล่นอะกูเลยหาอย่างอื่นเล่นเว้ยแล้วกูก็ไปเจอเกมเนี้ย มันไม่ต้องเติมก็เล่นได้แบบไม่ต้องเติมเลยแค่ใช้แค่แบบฝีมืออะ แล้วมันก็จะมันก็สนุกเว้ยมันแบบมันแปลกใหม่ดีอะมันมีตั้ง9ตัวอะในตอนนั้นอะนะ
อืม อืม
แล้วมันสนุกอะมันแบบ ไม่ต้องเติมแล้วก็คนมันเป็นมิตรด้วยเกมเนี้ยแบบถามอะไรมันก็ช่วยแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือ เออประมาณนี้
community ดี community ดี
ใช่เออ community ดี
ต้องเสริมก่อนนะคือครั้งแรกที่กูแตะ TF2 คือตอนม.1 เว้ย
อืม
ครั้งแรกที่กูแตะปุ๊บ ตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่า Steam ก่อนหน้านั้นยังไม่รู้จัก Steam มาตอนม.1
อืม
รู้จักคำว่า Steam ลองเล่นไปเสร็จปุ๊บแม่งติดเว้ยคือแม่งมันมากคือเกมมันหาอะไรมีตั้ง9ตัวแล้วสมัยนั้นรู้สึกเหมือน Overwatch มันกำลังจะเริ่มมาแล้วมั้งเขาเริ่มโปรโมท Overwatch มั้ง คนเห็นเขาก็บอกกันว่ามันคือ
ใช่
TF2 เว้ยก็งงว่า TF2 คือหาอะไรก็ลองไปเล่นดูสรุป
อืม
TF2 แม่งแบบมันชิบหายเลยคือ มันเป็น9ตัวมึงคิดสภาพแบบ
อืม
จากคนที่แบบคนเล่นกูสมัยนั้นเล่นแต่เกม MOBA เข้าใจใช่ปะมาเล่นเกมยิงปืนอย่างเงี้ยแต่แบบกูยิงปืนไม่เก่งอ่ะ
เออแต่มันก็
กู
อืม
ยังมีตัวที่มีประโยชน์นะ
ก็เลย มันก็ยังเป็นตัวที่ประโยชน์กูก็เลยเล่นแต่บอกกับ Engineer เว้ย
ไม่ต้องแม่นอะเออ
เป็นเสิร์ฟเป็นซับเป็นซับ
ไม่ต้องแม่นหาเลยเว้ยกูก็เล่นแต่บอเล่นแต่
ไม่ทราบไม่ทราบ
Engineer เล่น Pyro อีกตัว
อืม
เล่น Pyro น่าจะ main หลักสุดกูแล้วเว้ยรองลงมาก็ Engineer รองอีกตัวลงมาก็หมอเว้ยคือในสมัยนั้นอะ
อืม
ไอเกมที่เนี่ยคนไทยเล่นเยอะมาก TF2 อ่ะ ใช่ป่ะล่ะ
อืมใช่ๆ
เออเยอะจริงเยอะจริง
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเยอะแบบเยอะมากสมัยที่เกมแบบว่าคนไทยเพิ่งรู้จักกับ Steam อ่ะ
อืม
ยุคนั้นจะมีใน YouTube อะใน YouTube จะมีคนเล่นเต็มเลย
YouTube คือแบบ
ใช่
TF2 เล่นเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่
มันเป็นเกมที่ทำให้กูรู้จัก Steam ด้วยแบบรู้ว่ามันคืออะไรอะ
ก็ส่วนใหญ่คนที่รู้จักจาก Steam ก็มาจาก TF2 กับ Dota แต่ถ้าอัตราส่วนจริงๆก็ Dota มากกว่าใช่ปะล่ะ
น่าจะ Dota นะใช่ๆ
TF2 จะน้อยก็
น่าจะจริงด้วยว่า
แต่เมื่อก่อนเกมนี่คนไทยเล่นเยอะมากแล้วมันเปิดไมค์ได้ด้วยเนาะใช่ไหม
เปิดได้เปิดได้
เกมแรกๆที่เปิดไมค์ได้
อืม ไมค์แตกๆอะ
ไม่ <laughs> มันก็จะมีแบบว่ามันก็จะมีแบบใบมันจะมีแบบพวกภาษาอังกฤษพวกต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็เมื่อก่อนก็มีกิเลียนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ แล้วเมื่อก่อนมันยังไม่แบบไม่มี mute ทั้งหมดอะแบบปิดเสียงกูก็ต้องพอเข้ามากูก็ต้องนั่งไล่ mute ทีละคนก่อนเลยสิ่งแรกที่กูทำอะ
<laughs>
ไล่ mute แม่งทุกคนเลยเข้าห้องทีหนึ่งอะ
อีกเกมนึงเป็นไง
อืมอันดับ2ก็ ถ้าที่กูให้เลยคือ Assassin's creed ภาค4เว้ย Black Flag
โอ้โห เดี๋ยวกูขอพูดก่อนได้ปะขอพูดก่อน
ไอ้
เออๆอาก่อนเลย
กูอยากพูดบ้าง
<chuckles>
ได้
Assassin's Creed Black Flag คือผมเคยเล่นเว้ยและแต่เล่นเพราะว่าได้ฟรีมาตอนนั้น EA แจกฟรีเว้ยเอ๊ะ
อืม
ใช่ไม่ใช่ EA ป่ะ EA ไม่ใช่ EA อะไรวะ ค่ายอะไรวะจำชื่อไม่ได้
Ubisoft
Ubisoft Ubisoft แจกฟรีเว้ย คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เรียกได้ว่ามันใหม่มากสำหรับสมัยเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมเมื่อ 4-5 ปีก่อนป่ะ
เดี๋ยวเป็น6ปีแล้วมั้งครับ
6 ปีแล้วมั้ง
หลายหลายปีหลายปี
2014ป่ะ
ใช่ประมาณนั้นน่ะ จำไม่ได้
คือเมื่อ 6ปีก่อนมันใหม่มากเพราะว่ามันเป็นเกม Open World ที่แบบน้อยเกมมากที่ทำเป็นโจรสลัดอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมแล้ว
ใช่โจรสลัดแล้วแบบ มันมีเรือมันก็จะแบบ
มี เรือแล้วมีแบบ
ไอ้ตอนเรือนี่แบบ
puzzle อ่ะ
Oh my god
ตอนเล่นมันจะมีแบบว่า ภารกิจเสริมก่อนเอาทางด้าน Open World ก่อนไหม ทางด้าน Open World คือมันแมปกว้างมากแล้วเกาะแต่ละเกาะมันก็มี
เออ
secret ที่ต่างกันใช่ป่ะล่ะ
ใช่มีเมืองมีนี่
แล้วก็ มีเมืองมีนู่นมีนี่คือมีหลายอย่างให้ทำมาก
แต่ภาพมันสวยภาพแบบภาพมันโคตรสวยเลยแบบน้ำทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ น้ำทะเลอะไรเงี้ยแล้วยิ่ง gameplay ตอนขึ้นเรือนะมึงคือแบบ
ใช่
โอ้โห ไอ้เฮียโจรสลัดแบบวันพีซอะ
มันสัส
<laughs> มันมาก
ยิงตอนแบบ
สมัยก่อนอะ
เอาเรือยิงกันอะตีวงยิงโคตรมัน
แล้วยิ่งแบบไอ้ฉากจังหวะที่แบบเอาเรือไว้ใกล้ๆป่ะแล้วก็ สู้ระหว่างเรือกันอะ
ใช่ จ่อยิงเออปล้น
จอดเรือสู้กันอะปล้นเรือกันไอ้เหี้ยแม่งอย่างมันอะ โอ้โห
ให้มันเท่เท่อะ
แล้วเกาะมันเยอะมากด้วยใช่ป่ะล่ะ
ใช่
เกาะในเกมมันเยอะมาก secret ในเกมมันเยอะแบบ คือมันในสมัยนั้นคือมันเยอะเกินไปอ่ะเข้าใจใช่ป่ะ มันแบบ มันดูเยอะมากอ่ะคือถ้าเทียบกันเกมในสมัยนี้ยังสู้ได้อ่ะใช่ป่ะล่ะ ภาพ Black Flag ก็น่าจะติดใจหลายคนแหละ แล้วสำหรับมึงเป็นไงวะ Black Flag สำหรับมึงเตอร์
ก็นั่นแหละมันภาพมันสวยเว้ยแล้วก็มันเล่นมันอะ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยสนเนื้อเรื่องหรอกแต่แบบแล้วก็มาตามดูทีหลังไงเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องมันก็ดีนะถ้าพูดถึงอะ แต่ส่วนใหญ่คือจะเป็น gameplay เว้ยตอนแบบขับเรืออะไรอย่างเงี้ย
เท่มันเท่เนาะมีบุกตีป้อมปราการด้วยใช่ป่ะ
อืม ใช่ๆ
อีกเกมหนึ่งอะไรไหมเสริมไหมอีกสักเกม
เกมมันก็ Counter มั้ง Counter 1.6 อะ
อ๋อ
อ๋อตำนานตำนาน
เออ เออ เอออือเป็นเกมที่แบบเล่นเยอะ เยอะก็เยอะอยู่โอ้โฮเป็น100ชั่วโมงได้มั้ง
กูไม่ได้แตะเคาน์เตอร์นะกูไม่เคยแตะเคาน์เตอร์เพราะส่วนตัวกูไม่ค่อยได้เล่นเกมเอกเล่นป่ะเคาน์เตอร์
เล่นแบบ เออ
เล่นเล่นแต่ไม่ค่อยเชี่ยวนานๆทีจะไปนานทีนานทีจะไปเล่นเพราะเกมมันเป็นสมัยเมื่อก่อนไม่ค่อยถนัด FPS
อืม เล่นเพราะว่าแบบไอ้ตัวเพื่อนตอนประถมมาเล่นกันไงเล่นเล่นกันในห้องคอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเล่นด้วย แบบวอข้ามห้องอย่างเงี้ยแบบตอนเย็นอะ
อ๋อเออเออ
ต้องนัดกันมาสร้างห้องว่าห้องกูจะชื่อนี้นะ
วอ
password นี้ เข้ามาตอน เวลานี้เข้ามาวออะไรเงี้ยมันดี
นี่ อ๋อ เมื่อก่อนถ้าคุยกันมันก็ต้องใช้ทอล์กใช่ป่ะ
เออประมาณนั้น ใช่แต่กูแบบไม่คุยครับกูเล่นคนเดียวไม่คุยไม่พิมพ์ด้วย
<laughs>
สายเงียบสายเงียบ
เออ
ก็หมดแล้วไหม
ประมาณนั้นเออประมาณนั้นแหละของกู
ก็ podcast อันนี้ก็เป็น podcast สั้นๆให้มาหายคิดถึงว่าด้วย3เกมในดวงใจเนาะใช่ไหม
ประมาณสามเกม
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ24นาทีก็ถือว่าเป็นเวลาอันเหมาะสมเหมาะเจาะและก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าด้วยแล้วกันก็น่าจะอีก2สัปดาห์แหละกว่าจะได้เจอกัน ก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนๆมากเนาะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายจ้า